ชุดที่เราเห็นนี้มีอยู่จริง ชื่อว่าชุดมหาลดาปสาทถูกบันทึกไว้ในพระไตรปิฎกเป็นชุดที่มีลักษณะเหมือนนกยูงทำด้วยทองคำและประดับด้วยอัญมณีอันเลอค่า มีราคาถึง 9 โกฏกหาปณะถ้าเทียบเป็นเงินไทยในปัจจุบันก็ราวๆพันล้านบาท ในบันทึกผู้ที่สามารถสวมใส่ชุดมหาลดาปสาทมีเพียง 3 คนเท่านั้น คือ 1. อุบาสิกาวิสาขา 2. พระนางมัลลิกา 3. ลูกเศรษฐีในเมืองพาราณสี โดยชุดมีน้ำหนักเยอะมาก ผู้ที่จะสามารถสวมใส่ได้นั้นจะต้องมีพละกำลังที่แข็งแรง ในอดีตจะต้องเคยทำบุญถวายผ้าไตรจีวรแด่พระภิกษุสงฆ์มาก่อน เมื่อเกิดเป็นผู้หญิงแล้วก็จะมีโอกาสได้สวมใส่ชุดมหาลดาปสาททุกคนต่างมีความสวยเป็นของตัวเอง เติมสวยอย่างเดียวไม่พอต้องเติมบุญด้วยนะ เจริญพรโยมเพื่อน